เทรนด์อสังหาก็เป็นเรื่องของการ เลือกใช้ของ Green Material นะแต่จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ออกแบบแล้วนะครับในเรื่องของ Green Design นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Green Construction ก็ต้องเป็นเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านสิ่งแวดล้อมที่ โครงการที่เราไปสร้างนะครับครับ A5 เนี่ยเราก็ตั้งเป้าอะนะครับที่จะ เรียกว่า จริงๆโอเคขอมาเรามีเรื่องของ Zero Emission นะครับที่ที่จะทำให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับแต่ ห้า ปีแรกก่อนเนี่ยเราตั้งตั้งเป้าว่าเราจะเลือกใช้วัสดุที่เป็น Green Material เนี่ยให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อีกที่เหลือ ยี่สิบ มันคืออิฐหินปูนทรายกับเหล็กนะครับครับ ก็พันธมิตรเราอะนะครับไม่ว่าจะเป็น ธนาคารกรุงไทยนะครับก็มีเรื่อง Transition Loan ก็ทำให้เรา ได้ ลดต้นทุน นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่ที่ที่ถูกลงนะครับเรื่องที่สองก็อย่างนิปปอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสีนะครับใช้สีทาบ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังได้อีกเด้งหนึ่งคือมีความคงทนถาวรนะครับอยู่ได้นาน นะครับอันที่สามก็มีเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับหรือ Green Energy ของทางGUNKUL นะครับแล้วก็มีของ เอส ซี จี ในเรื่องของระบบ Airflow System นะครับระบบเติมเติมอากาศทำให้ลูกบ้านเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ในการนอนหลับที่ดีและมีการเติมออกซิเจนตลอดนะครับครับ เราจะเริ่มทำ sustainability อย่างจริงจังนะครับในทุกโครงการเลยในที่ที่ที่จะเปิดในปีนี้โดยที่โครงการแรกเนี่ยก็คือ แซงค์ รอยัล ดี เอทที นะครับโครงการนี้ แล้วก็ปลายปีเนี่ยก็จะมีอีกโครงการหนึ่งนะครับที่จะเปิดนะก็จะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องของ sustainability เป็นหลักในทุกโครงการเลยก็คือ อย่างที่เรียนก็คือมีเรื่องของ อี วี บ้านจะมี อี วี ทุกหลังนะครับ มีเรื่องของการใช้แอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับลดประหยัดพลังงาน แล้วก็เรื่องของ การดีไซน์บ้านเนี่ยก็จะเป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุและการถ่ายเทอากาศของตัวบ้านเองนะครับ
ก็คือปีนี้น่าจะเห็นเพิ่มอีกประ
ครับในปีนี้จะมีสองโครงการครับแล้วก็ปีหน้าก่อนครึ่งปี เอช หนึ่ง เนี่ย เอช หนึ่ง ปี หกเก้า ก็จะมีอีกสามโครงการครับ ก็จะเป็นโครงการนำร่องที่เป็นเรื่องของ sustainability ทั้งหมด
มูลค่า
มูลค่า Project Value ที่จะเปิดทั้งหมด แปดพันสามร้อย ล้านครับปีนี้จนถึง กลางปีหน้าครับ
อ่า
ก็ปีที่แล้วเรา มียอดรับรู้รายได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าอยู่ที่ สองพันสองร้อย เติบโตประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามี backlog คงเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ มีโครงการที่เป็น Project on Hand ที่กำลัง ก่อสร้างและขายอยู่ก็คือมีแซงค์ รอยัล หนึ่ง แล้วก็แซงค์ รอยัล สอง โครงการที่ที่อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีโครงการวานาเวสต์วิว ราชพฤกษ์นะครับ ประกอบกับจะมีอีกหนึ่งโครงการที่จะเปิดใหม่ในช่วง เอช สอง นะครับ ครับ ทั้งหมด สี่ โครงการครับ ในปีนี้นะครับ ตอนนี้เราปักธงละเรื่องการทำ sustainability อย่างจริงจัง นะครับ ในแต่ละ Q เราก็จะมีโครงการที่ต่อเนื่องทั้ง ซี เอส อาร์ ESG นะครับ คิว สอง เนี่ยที่ได้เห็นแน่ๆก็คือเรื่องของ A5 Run with Love นะครับ ที่เราร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเพื่อผู้ป่วยโรคหัวใจขั้นวิกฤต อันนี้ก็จะ รายได้เนี่ยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้มูลนิธิโดยการจัดงานวิ่งของเราในปีนี้นะครับ นะครับใน คิว สาม ก็จะมีเรื่องของการไปบูรณะโรงเรียนนะครับทำสนามเด็กเล่นให้เด็กๆน้องๆนะครับ ซึ่งเราทำเป็นปีที่สามแล้ว นะครับ ส่วนใน คิว สี่ ก็จะมีเรื่องของการปลูกป่า นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ เป็นการดูดซับตัวคาร์บอนที่โครงการเราเองเนี่ยก็ได้ปล่อย ก๊าซเรือนกระจกออกไปด้วยนะครับครับ เพื่อให้ทำเป็นเพื่อให้มี คาร์บอนเป็น neutral ครับครับ เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ long term อ่ะ เราอยู่บนโลกใบนี้ถ้าเราเราไม่ดูแลมันเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าอุณหภูมิมันก็เป็นในเทรนขาขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นลานินโยเอลนินโยเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิ global warming ของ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 โลกเรา ถ้าเรายังปล่อยมันไปเรื่อยๆผมว่า โลกมันก็จะกลับมา ตอบแทนในสิ่งที่เราไม่คาดไม่คาดหวังก็คือพวกภัยธรรมชาติทั้งหลาย ครับครับสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าช่วยกันทุกคนเนี่ยและในฐานะ developer เนี่ย เราก็เป็นส่วนส่วนหลักเลยที่ทำให้ มีผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและชุมชน นะครับถ้าทุกคนร่วมกันทำเนี่ยผมเชื่อว่า Zero Emission ที่เราตั้งเป้าไว้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เกิดได้จริงนะครับและถ้าเกิดได้จริงโอเค พูดง่ายๆว่าเราก็รอด ทุกคนก็รอดครับ